สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีประเด็นที่เอ่อน่าสนใจมาก ๆ มาคุยกันนะคะ ได้ข้อมูลมาจากวิดีโอ YouTube ช่อง Club Geek ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องเสียงของผู้หญิงตอนเออตอนมีกิจกรรมทางเพศนะคะ แล้วก็ทำไมผู้ชายส่วนใหญ่ถึงให้ความสำคัญกับเรื่องนี้
ครับ เรื่องนี้น่าสนใจจริง ๆ ครับ คือในวิดีโอเขาบอกว่าผู้ชายเกือบทั้งหมดเลยนะ ชอบฟังเสียงพวกนี้
เกือบทั้งหมดเลยเหรอคะ
ใช่ครับ เขาบอกเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เพราะว่ามันเหมือนเอ่อมาทำหน้าที่เป็น feedback นะครับ ช่วยให้เขารู้ว่าสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยอีกฝ่ายรู้สึกยังไง ชอบไหม
อ๋อ เหมือนการยืนยันความรู้สึก
ครับทำให้มั่นใจขึ้น แล้วก็รับรู้ได้ชัดเจนว่าอีกฝ่ายกำลังพึงพอใจ
อืม ก็น่าสนใจนะคะ แต่ในวิดีโอเขาก็พูดถึงอีกมุมหนึ่งด้วย ว่าทำไมผู้หญิงบางคนอาจจะเอ่อไม่กล้าส่งเสียง อาจจะเขินหรือว่ากลัวคนอื่นมองไม่ดีอะไรแบบนั้น
ใช่ครับ ประเด็นเรื่องความลังเลนี่ก็น่าคิดนะ คือมันเชื่อมกับสิ่งที่วิดีโอเขาเน้นมากๆเลย คือเรื่องความจริงใจครับ
ความจริงใจเหรอคะ
ครับ เสียงที่ผู้ชายส่วนใหญ่ชอบจริง ๆ เนี่ย มันต้องมาจากความรู้สึกข้างในจริง ๆ ไม่ใช่การแบบว่าเสแสร้งหรือพยายามทำเสียงออกมา
อ๋อ คือถ้าไม่จริง ผู้ชายจะรู้
ส่วนใหญ่มักจะสัมผัสได้นะครับ แล้วมันไม่ได้ช่วยสร้างความรู้สึกเชื่อมถึงกันจริง ๆ หรอก บางทีอาจจะทำลายความรู้สึกนั้นด้วยซ้ำไป
แสดงว่าหัวใจสำคัญจริง ๆ ที่วิดีโอพยายามจะบอก ไม่ใช่แค่เรื่องการทำเสียง แต่เป็นการแสดงความรู้สึกจริง ๆ ผ่านเสียงสินะคะ
ถูกต้องครับ
แล้วการแสดงออกที่ว่าเนี่ยมีแบบไหนบ้างคะที่วิดีโอยกตัวอย่างมา
มีหลายระดับเลยครับ เริ่มตั้งแต่เสียงที่อาจจะไม่ได้ตั้งใจด้วยซ้ำ อย่างเช่นเอ่อเสียงลมหายใจที่แรงขึ้น หรืออาจจะมีเสียงครางเบาๆ หลุดออกมาตามธรรมชาติตอนที่รู้สึกดีมากๆ
อือฮึ
พวกนี้คือแบบว่าสัญญาณที่ชัดเจนแล้วก็จริงใจที่สุดแล้วครับ
เข้าใจค่ะ แล้วมีแบบที่เอ่อตั้งใจมากขึ้นไหมคะ
มีครับ เช่นการเรียกชื่อฝ่ายชาย ในจังหวะที่มันสำคัญสำคัญ
การเรียกชื่อนี่นะคะ
ครับ มันให้ความรู้สึกพิเศษนะ เหมือนกับว่าเราต่างจดจ่ออยู่กับช่วงเวลานั้นจริง
เหมือนการดึงความสนใจ ดึงความรู้สึกให้มาอยู่ตรงนั้นเลยนะคะ
ที่ชัดเจนขึ้นไปอีก อย่างการร้องขอหรือกระตุ้น
เช่น
เช่นเอ่ออีกนิด ตรงนั้นแหละ หรือแบบอย่าหยุดนะ อะไรแบบนี้ ตอนที่กำลังรู้สึกดีมาก
อ๋อ อันนี้คือสื่อสารตรงๆเลย
ๆ ถูกต้องครับ เป็นการสื่อสารโดยตรงที่ส่งพลังมาก แล้วก็อีกอย่างที่วิดีโอเน้นคือคำชมครับ คำชมที่ออกมาจากใจจริง
ชมว่าอะไรคะ อย่างเช่น
ๆ อย่างชอบจังหรือดีมากอะไรทำนองนี้ครับคำพูดบวกๆแบบนี้เนี่ยเขาเปรียบเหมือนเป็นเชื้อเพลิงเลยนะ
เชื้อเพลิง
ครับ มันช่วยเติมพลังใจ สร้างความรู้สึกดีๆ แล้วก็กระตุ้นให้ฝ่ายชายอยากจะทำให้อีกฝ่ายมีความสุขมากขึ้นไปอีก
สรุปแล้วสิ่งที่วิดีโอนี้ชี้ให้เห็นก็คือ การที่เราแสดงความรู้สึกสุขสมออกมาผ่านเสียง อย่างเป็นธรรมชาติเนี่ยแหละ มันสามารถช่วยเสริมสร้างความผูกพัน ความใกล้ชิดในความสัมพันธ์ได้จริง ๆ
ใช่ครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงลมหายใจ เสียงครางเบาๆ
การเรียกชื่อ
การร้องขอ หรือแม้แต่คำชม
ทั้งหมดนี้ถ้ามันออกมาจากความรู้สึกจริง ๆ ก็เป็นการสื่อสารที่สำคัญมากๆสินะคะ
ถูกต้องครับ แล้วประเด็นที่น่าคิดต่อจากวิดีโอคือ เขาไม่อยากให้เราเก็บกดความรู้สึกเพราะความอาย การกล้าที่จะเป็นตัวเอง แสดงออกอย่างธรรมชาติผ่านเสียง มันอาจจะทำให้ประสบการณ์ร่วมกันมันดีขึ้นนะสำหรับทั้งสองฝ่ายเลย
เป็นการสื่อสารที่ลึกซึ้งรูปแบบหนึ่งเลยนะคะ
ใช่ครับ
พอคิดแบบนี้แล้วก็น่าสนใจนะคะว่านอกจากเรื่องเสียงที่เราคุยกันวันนี้แล้วเนี่ย มันจะมีสัญญาณอื่น ๆ ที่ไม่ใช่คำพูด หรือการแสดงออกอย่างจริงใจแบบอื่นอีกไหม ที่อาจจะมีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนเอ่อพลวัตของความใกล้ชิด ความผูกพันระหว่างคู่รักได้
อืม ก็น่าคิดนะครับ
ลองเก็บไปคิดต่อยอดกันดูนะคะ
สนใจสั่งซื้อโกแม็กตัวเฉพาะกิจ โทร ศูนย์ แปด สอง เก้า เก้า สี่ แปด ห้า เก้า เก้า หรือแอดไลน์นุชมาได้เลยนะคะ ถ้าหากบำรุงฟื้นฟูแมกนัมพลัสเลยค่ะ